Well, good morning and welcome again to our daily Gospel Truth Bible Study.
สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การศึกษาพระคัมภีร์ด้วยความจริงของข่าวประเสริฐนะครับ
If you have not subscribed to this channel, please do so.
ยังไงก็ตามนะครับถ้าคุณยังไม่ได้กด subscribe นะครับยังไงรบกวนกดให้เรานิดนึงนะ ครับ
So that you can take advantage of all the powerful teachings we put out so that your faith can be strengthened.
เพื่อที่คุณเองนะครับจะได้รับประโยชน์และก็พระพรจากการสอนตรงนี้และความเชื่อของคุณเองก็จะสามารถได้รับการเติมพลังให้มีความเข้มแข็งอยู่ตลอดเวลาได้
It is always very important and beneficial to stay in the Word of God.
เพราะเป็นเรื่องที่มีความสำคัญแล้วก็จะเป็นประโยชน์กับเราเสมอนะครับเมื่อความคิดจิตใจของเราเนี่ยได้คิดทบทวนถึงถ้อยคำของพระเจ้าเป็นประจำ
Every week we follow a topic.
เพราะว่าทุกๆสัปดาห์นะครับเราก็จะมีหัวข้อที่เราจะแบ่งปันด้วย กัน
And this week we are talking about being a good receiver.
และในสัปดาห์นี้นะครับเรากำลังแบ่งปันเกี่ยวกับเรื่องของการเป็นผู้รับที่ดีจากพระเจ้า
There is a difference between our relationship with God and our relationship with other people.
เพราะมันก็มีความแตกต่างนะครับระหว่างความสัมพันธ์ที่เรามีกับผู้อื่นและความสัมพันธ์ที่เรามีต่อพระเจ้า
Because humans are limited,
เพราะว่าอย่าลืมนะครับว่ามนุษย์เองก็ยังมีความจำกัดอยู่
imperfect.
ไม่ได้สมบูรณ์แบบ 100%
So when it comes to human relationship,
เมื่อเราพูดถึงความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กันเอง
we must be givers.
เราควรจะมีจิตสำนึกของการเป็นผู้ให้ไว้นะ ครับ
That's what the Bible says.
เพราะนั่นก็คือสิ่งที่พระคัมภีร์ได้กล่าวเอาไว้ด้วย
When in a relationship, we're trying to outgive one another, that's a good relationship.
เพราะว่าเมื่อเรามีความสัมพันธ์กับใครก็ตามนะครับแล้วเราก็พยายามที่จะคือแข่งกันให้อะเราอยากจะเป็นคนที่แบบเป็นผู้ให้จริงๆมันก็จะเป็นความสัมพันธ์ที่ ดี
You notice that in a relationship, in human relationship, when only one side is taking, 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 there's always going to be <laughs> problems.
คุณเคยสังเกตไหมครับว่าในระหว่างความสัมพันธ์ของมนุษย์ถ้าฝ่ายหนึ่งเนี่ยอยากจะเป็นแต่ผู้รับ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 ตลอดเวลาเลยนะครับไม่นานความสัมพันธ์ตรงนี้ก็จะเกิดปัญหา ขึ้น
No, in human relationship, it must be give and take and trying to outgive one another.
คือในความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์มันก็ควรจะเป็นทั้งผู้ให้และก็ผู้รับนะครับและเราก็ควรจะคือแย่งกันให้ดีกว่า
And that's the key to a great marriage too.
เพราะอันนี้มันก็จะเป็นกุญแจที่สำคัญสำหรับชีวิตคู่ด้วยเหมือนกัน นะครับ
You must enter marriage not to take, but to give.
คุณต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าคุณไม่ได้ตัดสินใจแต่งงานเพราะคุณอยากจะได้รับอะไรจากอีกฝ่ายหนึ่งแต่คุณเองเนี่ยอยากจะเป็นผู้ให้กับอีกฝ่ายหนึ่งต่างหาก
When you enter marriage with the mindset of taking, you will have <laughs> problems in marriage.
เพราะถ้าคุณตัดสินใจด้วยแนวความคิดว่าคุณเนี่ยจะได้รับอะไรจากอีกฝ่ายหนึ่งนะครับคุณจะเห็นปัญหาในชีวิตคู่เกิดขึ้นอย่าง แน่นอน
A great marriage
ชีวิตคู่ที่ดีนะ ครับ
is one where both sides are trying to outgive one another.
ก็คือทั้งสองฝ่ายเนี่ยพยายามอยากจะเป็นผู้ที่ให้ต่อซึ่งกันและกัน
All right, but when it comes to a relationship with
แต่ถ้าเราพูดถึงความสัมพันธ์ระหว่างเรากับ พระเจ้า
we must be in a receiving mode.
เราควรจะเป็นผู้รับอย่างเดียวเลยนะครับ
Because God is the source of everything.
เพราะพระเจ้าเองทรงเป็นแหล่งแห่งทุกอย่างของเรา
And God is almighty, God is self-sufficient.
พระเจ้าเองเปี่ยมไปด้วยฤทธานุภาพ พระองค์มีทุกสิ่งทุกอย่างเพียงพอสำหรับพระองค์เอง
And God is generous.
และพระเจ้าเองก็ใจกว้างขวาง มาก
And so to be in a receiving mode
การที่เราเป็นผู้รับจากพระองค์
is the true Christian life.
นั่นก็คือชีวิตคริสเตียนที่แท้จริง
So the key text is Luke 10:38 to 42.
ข้อพระคัมภีร์หลักประจำสัปดาห์นี้นะครับ ก็คือลูกาบทที่ 10 นะครับ ข้อ 38 ถึงข้อ 42
And we'll not go through all that again because of time.
แต่ว่าเราก็จะไม่อ่านทุกข้อกันนะครับ เพราะว่าเวลาเราไม่พอ
But Jesus and his disciples comes to the house of Mary and Martha.
ในเรื่องราวตรงนี้นะครับ คือพระเยซูและเหล่าสาวกของพระองค์ได้มาที่บ้านของมารีแล้วก็มาธา
Mary sits at Jesus' feet and receives from Jesus.
ทันทีเลยมารีเนี่ยก็มานั่งอยู่ใกล้ๆพระเยซูแล้วก็รับเอาจากสิ่งที่พระองค์กำลังจะบอก
Martha is running around distracted, trying to serve.
แต่ว่ามาธาเองก็วิ่งวุ่นนะครับ ยุ่งอยู่กับการอยากจะปฏิบัติรับใช้พระเยซู
And gets frustrated.
แล้วในที่สุดก็รู้สึกหงุดหงิด
From the human point of view,
ถ้าจากมุมมองของมนุษย์แล้ว
we think Martha is doing the right thing and Mary is doing the wrong thing.
เราก็คิดว่ามาธาเนี่ยทำในสิ่งที่ถูกต้องแล้วแหละ แต่มารีเนี่ยทำไม่ถูกเลยนะ
But in Jesus' view,
แต่ในมุมมองของพระเยซู
what Mary was doing was the one most important thing.
สิ่งที่มารีกำลังทำถือว่าเป็นเรื่องที่มีความสำคัญที่สุดนะครับ
What Martha was doing was not sin.
สิ่งที่มาธาทำก็ไม่ได้ว่าบาปนะ ครับ
It was not sinful.
มันไม่ได้เป็นเรื่องที่บาป
But Martha missed the divine order of God.
แต่ว่ามาธาเนี่ยพลาดการจัดเรียงลำดับความสำคัญของพระเจ้าต่าง หาก
That when it comes to our relationship with Jesus,
เมื่อพูดถึงความสัมพันธ์ของเรากับพระเยซูนะ ครับ
we must be first receivers
เราจะต้องเป็นผู้รับที่ดีตลอด เลย
and not trying to do something for God.
เราอย่ามาพยายามคิดว่าเราเนี่ยสามารถจะทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ให้กับพระเจ้าได้ก่อน
So Jesus is teaching divine order in this story.
จากในเรื่องราวตรงนี้พระเยซูกำลังสอนเกี่ยวกับความสำคัญของพระเจ้านะครับ
In Luke 10:42, he says,
และในลูกาบทที่ 10 ข้อ 42 พระเยซูได้บอกว่า
"But one thing is needed, and Mary has chosen that good part which will not be taken away from her."
สิ่งซึ่งต้องการนั้นมีแต่สิ่งเดียวมารีได้เลือกเอาส่วนที่ดีนั้นใครจะชิงเอาไปจากเธอไม่ได้
In other words, Jesus is saying,
หรือในความหมายหนึ่งนะคะพระเยซูกำลังบอกว่า
Mary made the right choice that pleases God.
มารีเนี่ยเลือกในสิ่งที่ถูกต้องก็เลยทำให้พระเจ้ารู้สึกพอใจ
And no one can take that from her.
แล้วก็ไม่มีใครที่จะชิงเอาไปจากเธอได้
Jesus said that's the one most important thing.
พระเยซูบอกว่าตรงนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่มีความสำคัญที่สุด เลย
So what did Mary do?
และมารีทำอะไรครับ
She sat and received from Jesus first.
มารีเนี่ยเข้ามานั่งลงแล้วก็รับเอาจากพระเยซูก่อน
It's very interesting
จึงเป็นเรื่องที่น่าสนใจ มาก
that later on,
ว่าภายหลังนะครับ
it was the same Mary who embalmed Jesus or put perfume on Jesus in the right time.
คือมารีคนนี้แหละเป็นผู้ที่เอาน้ำมันหอมมาชโลมให้กับพระเยซูในเวลาที่เหมาะสมเป๊ะเลย
When the other women came to do that for Jesus, it was already too late.
แต่ว่าภายหลังมีผู้หญิงอีกหลายคนพยายามอยากจะเข้ามาหาพระเยซูและทำแบบนั้นแต่ก็ช้าไปแล้วนะครับ
Jesus had already risen from the dead. The tomb was empty already.
เพราะพระเยซูคริสต์เองได้ฟื้นขึ้นมาจากความตายแล้วก็อุโมงค์ฝังศพนั้นก็ว่างเปล่าแล้ว
Only Mary ended up serving God in the right time, in the right way.
เฉพาะมารีนะครับที่ได้จบลงในการรับใช้พระเจ้าในเวลาที่ถูกต้องแล้วก็ในเวลาที่เหมาะสมด้วย
So when we take the posture of receiving from God,
เพราะเมื่อเราเนี่ยได้อยู่ในตำแหน่งของการเป็นผู้รับจากพระเจ้าก่อน
it'll not make us lazy.
ก็จะไม่ได้ทำให้เราเป็นคนที่ขี้เกียจ เลย
It'll not make us unproductive.
ไม่ได้ทำให้เราเป็นคนที่ไม่เกิดผลอะไรเลย
But when we receive from God first,
เมื่อเรารับเอาจากพระเจ้าก่อน นั้น
we'll be in the right time, in the right place,
เราจะได้อยู่ในที่ที่ถูกต้องในเวลาที่เหมาะสม
being fruitful in the right things.
แล้วก็เกิดผลในสิ่งที่ถูกต้องที่พระเจ้าต้องการให้เราทำ
Right, so we're talking about 5 reasons why we must be good receivers from God.
เราก็กำลังแบ่งปันกันเกี่ยวกับเหตุผล5ประการนะครับว่าทำไมการรับจากพระเจ้าก่อนถึงเป็นเรื่องที่สำคัญ
Number one, we said receiving from God delights God's heart.
ข้อแรกเราได้บอกว่าการรับจากพระเจ้าก่อนทำให้พระเจ้าเองรู้สึกปลื้มใจนะ ครับ
Because the Bible says faith pleases God.
เพราะพระคัมภีร์บอกว่าความเชื่อเนี่ยทำให้พระเจ้าพอพระทัย
And the primary function of faith is to receive from God.
แล้วก็พื้นฐานการทำงานหลักๆของความเชื่อเลยก็คือการที่เรารับเอาจาก พระเจ้า
The second reason is that receiving from God is the right order of the Christian life.
แล้วข้อที่2นะครับการรับจากพระเจ้าก่อนก็ถือว่าเป็นการจัดเรียงลำดับความสำคัญที่ถูกต้องของ พระเจ้า
When we come to faith in Jesus Christ,
เพราะเมื่อเราพูดกันถึงเรื่องความเชื่อในพระเยซูคริสต์นะ ครับ
His divine power gives us all things for life and godliness, the Bible says.
เราก็จะเห็นว่าพระคัมภีร์ได้บอกเอาไว้นะคะว่าด้วยฤทธานุภาพของพระองค์เนี่ยพระองค์ก็ได้ประทานสิ่งสารพัดให้กับเรา ก่อน
So in the Christian life,
ดังนั้นในชีวิตคริสเตียนของเรา
the right order is to receive from God first before we do anything for Him.
การจัดเรียงลำดับความสำคัญของพระเจ้าก็คือก่อนที่เราจะทำสิ่งอื่นๆให้กับพระองค์นั้นเราต้องเข้ามาแล้วก็รับเอาจากพระองค์ ก่อน
All right, the third reason is this.
เหตุผลนั้นที่3เลยก็คือ
Receiving from God prevents Christian burnout.
การรับจากพระเจ้าจะทำให้เราเป็นคริสเตียนที่ไม่หมดแรง
Receiving from God prevents Christian burnout.
เพราะว่าการรับจากพระเจ้าก่อนนะครับจะเป็นการปกป้องเราหรือว่าชีวิตคริสเตียนของเราเนี่ยจะไม่มีวันหมดแรง
You know this is a current situation in the body of Christ.
คุณก็รู้ใช่ไหมครับว่าตรงนี้มันเป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับคริสเตียนในปัจจุบันของ เรา
I have met more Christians who are burnt out than who are really serving God with joy.
ผมได้พบกับคริสเตียนที่รับใช้พระเจ้าไปด้วยแล้วก็หมดแรงมากกว่า คริสเตียนที่เรียกว่ารับใช้พระเจ้าไปด้วยความชื่นชมยินดี
Whether it's ministers
ไม่ว่าจะเป็นผู้รับใช้เอง
or whether it's lay people serving God,
หรือว่าอาจจะเป็นเพื่อนผู้รับใช้ด้วยกันหรือว่าผู้เชื่อที่รับใช้พระเจ้า
they're burned out.
เขาเองก็รู้สึกหมดแรง
Burned out while trying to do something good.
เขาหมดแรงในขณะที่เขากำลังพยายามทำในสิ่งที่ดีนะครับ
Trying to do something for God.
พยายามจะทำสิ่งต่างๆเพื่อพระเจ้า
Some people pray, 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 and then burn out.
บางคนนะครับอธิษฐานอธิษฐานอธิษฐานหนักมากแต่อธิษฐานเสร็จแล้วก็รู้สึกหมด แรง
Some people fast, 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 and <laughs> burn out.
บางคนก็รู้สึกอดอาหารอดอาหารอดอาหารแล้วก็หมดแรง
These symptoms prove that something is wrong in the order of our Christian life.
อาการตรงนี้มันบอกให้เรารู้นะครับว่าแสดงว่าในชีวิตคริสเตียนของเราต้องมีการจัดเรียงลำดับความสำคัญเนี่ยผิดไป แน่ๆ
That's why we need to understand we must receive from God first.
เราจึงจำเป็นต้องเข้าใจนะคะว่าก่อนที่เราจะทำสิ่งอื่นใดเราต้องรับจากพระเจ้าก่อน นะครับ
You know how parents tell the kids,
คุณก็รู้ใช่ไหมครับพ่อแม่ก็มักจะบอกกับลูกๆบอกว่าต้องกินอาหารที่ดีมี
eat good food,
ประโยชน์
eat on time.
แล้วจะต้องกินข้าวให้ตรงเวลา
If you don't do, how will you have the strength to study or strength to play?
ถ้าเราไม่ทำแบบนั้นเนี่ยเราก็จะไม่มีแรงไปเล่นนะครับหรือว่าอาจจะไม่มีกำลังเพียงพอที่จะศึกษา
And that's a good advice.
อันนั้นก็ถือว่าเป็นคำแนะนำที่ดี
It's true in our spiritual life too.
มันก็เป็นความจริงสำหรับชีวิตฝ่ายวิญญาณของเรา ด้วย
If we really want to serve God,
ถ้าเราอยากจะรับใช้พระเจ้าจริงๆถ้าเราอยากจะเป็นคริสเตียนที่เกิดผลอย่างมากมาย
if we really want to be fruitful Christians, if we don't want to burn out,
ถ้าเราไม่อยากจะเป็นคนที่หมดแรง
if we want to have consistent victory in our lives,
แล้วคุณอยากจะเห็นชัยชนะเกิดขึ้นอย่างสม่ำเสมอในชีวิต
then we must understand the importance of receiving from God.
เราจำเป็นต้องทำความเข้าใจและยอมรับว่าการรับจากพระเจ้าก่อนเป็นเรื่องที่สำคัญ
In Isaiah 40, 29 to 31,
ในอิสยาห์นะครับบทที่ 40 ข้อ 29 ถึงข้อ 31 นะครับ
it says, He gives power to the weak, and to those who have no might, He increases strength.
พระองค์ทรงประทานกำลังแก่คนที่อ่อนเปลี้ยและแก่ผู้ที่ไม่มีกำลังพระองค์ทรงเพิ่มแรง
Even the youths shall faint and be weary, and the young men shall utterly fall.
แม้คนหนุ่มๆจะอ่อนเปลี้ยและเหน็ดเหนื่อยและชายฉกรรจ์จะล้มลงทีเดียว
But those who wait on the Lord shall renew their strength. They shall mount up with wings like eagles. They shall run and not be weary, and they shall walk and not faint.
แต่เขาทั้งหลายผู้รอคอยพระเจ้าจะเสริมเรี่ยวแรงใหม่ เขาจะบินขึ้นด้วยปีกเหมือนนกอินทรีเขาจะวิ่งและไม่เหน็ดเหนื่อยเขาจะเดินและไม่อ่อนเปลี้ย
Now, I want to focus on verse 31 first.
ผมอยากที่จะเน้นในข้อที่ 31 ก่อนนะ ครับ
It says, but those who wait on the Lord.
แต่คนทั้งหลายผู้รอคอยพระเจ้า
The English translation and the Thai translation can make people misunderstand or not know exactly what that word means.
ทั้งในฉบับภาษาไทยและก็ภาษาอังกฤษนะครับการตีความหมายตรงนี้ออกมาอาจจะทำให้คนที่อ่านแล้วเนี่ยเกิดความเข้าใจผิดหรือไม่ได้เข้าใจความหมายที่แท้จริงนะ ครับ
Because the word wait today means just waiting for something to happen or something to come.
เพราะว่าคำว่ารอคอยในทุกวันนี้เมื่อเราได้ยินเนี่ยเราก็จะเข้าใจว่าก็คือรอคอยอ่ะ รอให้สิ่งนั้นมันเกิดขึ้นหรือว่าเข้ามาในชีวิตเรา
In the English language, the word wait is an old English word.
แต่ว่าในภาษาอังกฤษนะครับคำว่ารอคอยก็เป็นภาษาดั้งเดิม
The word wait actually means
จริงๆคำว่ารอคอยในข้อนี้หมายถึง
to spend time in the presence of God,
คือระหว่างที่รอคอยนั้นก็ต้องใช้เวลาในการทรงสถิตของ พระเจ้า
to be dependent on Him,
แล้วก็พึ่งพาพระองค์อยู่เสมอ
to see Him as the source,
เห็นว่าพระองค์ทรงเป็นแหล่งของชีวิตเรา
to hope in God,
และก็ยังมีความหวังในพระเจ้าต่อไป
to commune with God.
สื่อสารพูดคุยกับพระเจ้า
That's what the word wait actually means.
นั่นก็คือความหมายของคำว่ารอคอย
It's not just like, us waiting at the bus station for a bus to come.
ไม่ใช่ว่าเรานั่งอยู่ที่ป้ายรถเมล์นะครับแล้วก็รอว่าเมื่อไหร่รถเมล์จะมาสักที
It's communing with God as the source of our life.
แต่เราเนี่ยใช้เวลาในช่วงนั้นในการสื่อสารพูดคุยกับพระเจ้าและเชื่อมั่นว่าพระองค์ทรงเป็นแหล่งของ ชีวิต เรา
And in that place, what happens?
แล้วในที่ตรงนั้นจะเกิดอะไร ขึ้นครับ
We receive from God.
เราก็จะได้รับจากพระเจ้า
Notice when we do that,
เพราะเมื่อเราทำแบบนั้น
He gives us power.
พระองค์เองจะเป็นผู้ที่เสริมกำลังเรี่ยวแรงให้กับเรา
He increases strength in our lives.
พระองค์ก็จะทำให้เราเนี่ยมีแรงขึ้นมา
And it says, even young people may faint and be weary.
เพราะว่าแม้แต่คนหนุ่มนะครับก็ยังอาจจะรู้สึกเหนื่อยรู้สึกอ่อนเปลี้ย ได้
But those who commune with God and receive from God,
แต่ผู้ที่สื่อสารกับพระเจ้าแล้วก็รับจากพระองค์
says they shall renew their strength.
เขาจะได้รับการเสริมเรี่ยวแรงใหม่
There will be fresh strength every day.
มันก็จะมีกำลังใหม่เกิดขึ้นสำหรับเขาทุก วัน
And notice it says they shall run and not be weary.
และเขาก็จะวิ่งไปโดยที่ไม่เหน็ดเหนื่อย
As we run our Christian life race,
ในขณะที่เราวิ่งอยู่ในลู่วิ่งของคริสเตียน
receiving from God,
การรับจากพระเจ้าไปด้วย
will not be tired in this race.
มันจะไม่ทำให้เรารู้สึกวิ่งแล้วเหน็ดเหนื่อย
We will walk and not faint.
เราจะเดินและไม่อ่อนเปลี้ย
So many Christians are living their Christian life, but they're weary and they're fainting.
ก็มีคริสเตียนมากมายที่ทุกวันนี้พยายามดำเนินชีวิตคริสเตียนอยู่ด้วยกำลังของเขาก็เลยทำให้เขาเนี่ยวิ่งไปแล้วก็เหน็ดเหนื่อยแล้วเดินก็รู้สึก อ่อนเปลี้ย
Because we don't understand the importance of communing with God and receiving from Him first.
เพราะว่าเราไม่ได้มีความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของการสื่อสารกับพระเจ้าแล้วก็รับเอาจากพระองค์ ก่อน
But if you understand and apply this,
แต่ถ้าคุณเข้าใจและคุณก็นำความจริงนี้ไปใช้ทุก วัน
you'll have renewed strength every day.
คุณก็จะเห็นว่าคุณมีกำลังใหม่เกิดขึ้นทุกๆวัน เลย
You'll run your Christian life race
คุณจะสามารถวิ่งไปในลู่วิ่งของคริสเตียน ได้
and not be weary and not faint,
แล้วคุณจะไม่มีวันรู้สึกอ่อนเปลี้ยหรือว่าเหนื่อยล้า
because you're receiving His strength.
เพราะว่าคุณเองก็วิ่งไปแล้วก็รับเอากำลังจากพระองค์ทุกๆวัน
Amen.
เอเมน
So I hope you received that today.
วันนี้ผมก็หวังว่าคุณจะเปิดใจรับความจริงนี้นะ ครับ
We pray that you'll have a wonderful day.
เราขออธิษฐานว่าวันนี้จะเป็นวันที่ดีสำหรับคุณนะครับ
God bless you, and we'll see you tomorrow.
ขอพระเจ้าอวยพรนะครับแล้วเดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้เราจะกลับมาพบกันใหม่นะครับ